ตะกรุด เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่ผูกพันกับคติความเชื่อในสังคมไทยมาช้านาน โดยเฉพาะในการรบทัพจับศึกเข้าสู่สนามสมรภูมิรบ ตะกรุด เป็นหนึ่งในความนิยมประเภทเครื่องรางของพระเกจิอาจารย์แต่ละยุคสมัยคงไว้ ซึ่งความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ดีในทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ป้องกันภยันตรายภัยพิบัติทั้งปวง รวมทั้งด้านเมตตามหานิยมค้าขายโชคลาภกลับดวงพลิกชะตาเลื่อนยศ ร้ายกลายเป็นดี ตะกรุดถือเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ทำด้วยโลหะบ้างอโลหะบ้าง เช่นแผ่นตะกั่วแผ่นเงินแผ่นทองหรือทองแดง บางครั้งก็ใช้ไม้ไผ่หรือกระดูกสัตว์ก็มี เมื่อได้วัตถุตามต้องการแล้วก็จะทำการลงอักขระหรือผูกยันต์ โดยส่วนใหญ่จะเป็นบทสรรเสริญพุทธคุณ ที่มีความเชื่อว่าตะกรุดสามารถคุ้มครองผู้ครอบครอง หรือสร้างความมีเสน่ห์เมตตาให้แก่ผู้พบเห็นได้